เลขหนึ่งเลขเจนุกเลขหนึ่ง เออเอาดีกว่า เลขเจ้าพ่อเขาใหญ่เลขหนึ่ง เลขเจนุกเลขหนึ่ง มีแค่สองหางเลขเจ้าพ่อหางหนึ่งเลขเจนุกหางหนึ่งโอเค อ่าไหนใครโอเคขอหัวใจรัวๆ ชอบเจมากเป็นตัวของตัวเองมาก สาธุขอให้วันนี้เลขปิงปองของเจนุกหรือของเจ้าพ่อเขาใหญ่ เข้าสามตัวแตก สองตัวแตกรัฐบาลลาวพัฒนาได้เถิดนะเจ้าค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ ห้าเลขตัวแรกจับได้เลขห้านะ เลขตัวแรกจับได้เลขห้าค่ะ ห้าสอง ห้าสองห้าสองนะห้าสองแล้วนะ เลขเจ้าพ่อหนึ่งเลขเจ้าพ่อหนึ่งเลขเจนุกหนึ่ง ห้าสองเจ็ด สวย โนโนลูกโนโนลูกโนโนค่ะ ไม่เอามันนี่หนูไม่น่ารักเลยลูกเดี๋ยวหนูจะได้ไปอยู่วัดนะลูกนะ หนูอยากไปอยู่วัดไหมคะ หนูอยากไปอยู่วัดไหมคะ ไม่เอาลูกไม่เอาลูก หนูอยากไปอยู่วัดไหมคะ อ่ะทุกคนห้าสองเจ็ด ว้าว ตอนแรกเป็นไรอะลูก ห้าเจ็ดมันออกไปแล้วอะเฮ้ยไม่แน่นะฉันว่าเลขฉันก็สวยเหมือนกันนะเลขตามเลขพ่อกับเลขเจนุกเลยค่ะมาทุกคน เทนแคปให้หน่อย เดี๋ยวเพิ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ฉันว่าเลขฉันก็สวยนะเลขพ่อก็สวย ตามเลขพ่อกับเลขเอาเลขก็ตามสามตัวก็ได้ถ้าใครไม่อยากตัดเล่น ก็เลขพ่อใครจะตามก็ตามเลขเจนุกก็คือเลขเจนุกกับเลขเลขพ่อเหมือนกันเพราะเจนุกก็เป็นลูกพ่อ เพราะเจนุกก็เป็นลูกเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะเจนุกฝากตัวเป็นลูกพ่อไว้แล้ว นะคะ นุกฝากตัวเป็นลูกพ่อไว้แล้วค่ะ โอเค โอเคนะ ก็ตามได้ทั้งสองอ่ะเจ๊หนูตามอะไรดีตามอะไรตามเลย เพราะไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ ตามทั้งสองเลยทั้งเลขเจนุกเลขพ่อเลยเพราะเจนุกฝากตัวเป็นลูกพ่อไว้แล้ว นะคะ หนึ่งสองสาม ฝากตัวเป็นลูกพ่อไปแล้วค่ะ เออ มีเด็กมีหมาร้องอะ ดิ้นดิลูก หรือจะกินอะไรไหมก็สั่งเลย
มันไม่กินกะเพราไปหรอก
กินกะเพราไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็อยากกินอย่างอื่นอีกใช่ไหม
ก็สั่งเลยอยากกินอะไรก็สั่งเลยลูก โอเคนะ เลขเจนุกหนึ่งเลขพ่อหนึ่งเลขพ่อเขาใหญ่หนึ่ง อยาก คือตามทั้งคู่ค่ะไม่ต้องถามว่าจะตามอันไหนดีตามทั้งคู่เลย เพราะว่าเจนุกก็ฝากตัวเป็นลูกเจ้าพ่อไปแล้วนะคะฝากตัวไว้ตั้งแต่ตอนที่ รู้จักพ่อเลยนะคะและพ่อก็ให้พรมาตลอดพ่อแบบของจริงเจนุกบอกเลยว่าพ่อเขาใหญ่ของจริงค่ะ ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเจนุกพูดเลยว่าพ่อเขาใหญ่ของจริง พ่อประหลัดจ่างพ่อเขาใหญ่ของจริงเจ๊บอกเลยว่า โอ้ยขนลุกเออเดี๋ยวฉันจะต้องไปแก้บนเจ้าแม่เจ้าแม่งูด้วยบนไว้สอง เจ้าพ่อเขาใหญ่กับเจ้าแม่งู ที่เอาตรงนะที่เจ๊ศรัทธาแบบทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอแนวทางเจนุกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ไม่เอาลูกไม่เห่าลูกที่อย่าให้มันเห่า ไปอยู่ข้างๆมันไปนั่งข้างมันก่อน ตอนเนี้ย เดี๋ยวพึ่งให้มันเห่า อ่ะทุกคนขา เจนุ้งก็ฝากตัวเป็นลูกเจ้าพ่อไปแล้วนะคะบอกเลยว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่เขาของจริงนะ บอกเลยว่าใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ท่านของจริง แบบ เอาตรงที่เจที่เจแบบสัตมีศรัทธานะสัตที่เจแบบจริงๆอะเจศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดทุกองค์นะแต่หลักๆเลยนะหลักๆเลยหนึ่งหนึ่งเลยคือองค์พ่อพระพิฆเนศอันนี้อยู่ในใจเจ๊เลย พ่อพระพิฆเนศนะคะพ่อพระพิฆเนศ พ่อพระพิฆเนศ พ่อศรีสุโธปู่ศรีสุโธ ปู่ศรีสุโธที่คำชะโนดค่ะแล้วก็เจ้าศาลเจ้าแม่งูเจ้าพ่อเขาใหญ่ พระแม่ธรณีห้าหลักๆหลักๆนะแต่สุดแล้วแต่เจ๊ศรัทธาบูชาศรัทธาหมดทุกองค์ค่ะศรัทธาหมดทุกองค์แต่หลักๆหมายถึงหลักๆนะหลักๆและที่สำคัญคือบูชาพ่อแม่ค่ะ บูชาพ่อแม่นี่คือเลยที่หนึ่งบูชาพ่อแม่ คือที่หนึ่งของเจ๊เลย จริง บูชาพ่อแม่นี่คือเป็นที่หนึ่งค่ะ บูชาพ่อแม่นี่คือแบบ number one ของเจนุกเลยค่ะ จริงพ่อกับแม่เจนี่คือเป็น number one เราต้องพ่อแม่ก่อนเนาะ พ่อแม่ก่อน ฮัลโหลค่ะ ใครคะ ค่ะทำไมคะ แล้วสั่งอะไรคะ ไม่ใช่ค่ะไม่ได้สั่งค่ะ โทรผิดแล้วไหมคะ โทรผิดหรือเปล่าคะ บูชาพ่อแม่สำคัญเนาะ อ่าไหนใครทันเลขใครไม่ทันเลขปิงปองบ้าง ใครไม่ทันเลขปิงปองบ้างคะ อ่าเดี๋ยวจะให้แคปทีเดียว ลิงก์ปักแล้วค่ะ อันนี้ไปซื้อที่ไหนมา
สั่งมาเลยมาเลยกิน
มึงรู้ได้ไง
เอาไม่กินแล้วอะ
อร่อยกว่านะมึงอ่ะ อืม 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 จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย เลขพ่อใครไม่ทันเลขอะไรบ้างนะจะให้แคปทีเดียว ใครไม่ทันเลขอะไรบ้างจะให้แคปทีเดียวค่ะ นั่งไปหนุ่มหนับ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 เนี่ย ใครไม่ทันเลขอะไรบ้างคะ เออ เออ ใครไม่ทันเลขอะไรบ้างเลขพ่อเหรออ่ะเดี๋ยวให้แคปเลขพ่อเลขเจนุกทันแล้วเนาะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวให้แคปเลขพ่อนะเลขพ่อเขาใหญ่ตอนนี้เพจปลอมระบาดหนักมากนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะมาเปิดเข้ากลุ่มให้นะคะอย่างเป็นทางการนะคะสองอีกวันสองวันนะรอนะทุกคนจ๋า ทุกคนรอเจนุกก่อนนะอย่าเพิ่งไปหลงเข้ากลุ่มปลอมนะคะ ทุกคนรอเจนุกก่อนนะไหนใครรอบ้างขอหัวใจรัวๆหน่อยรอเจนุกก่อนนะเดี๋ยวอีกสองสามวันจะมาเปิดกลุ่มให้ขอเตรียมแอดมินเตรียมอะไรก่อนนะคะเพราะว่ามันน่าจะเข้าแบบรัวมากอ่ะ เดี๋ยวเจ๊จะมาเปิดเข้ากลุ่มให้อย่างอย่างเป็นทางการนะทุกคน อย่าหลงเพิ่งไปเข้ากลุ่มปลอมนะเดี๋ยวเจ๊จะมาเปิดให้อีกสองสามวันสองวันเนี้ย สองสามวันน่ะ รอเด้ออย่าไปหลงเข้ากลุ่มปลอมเด้อ ไปหลงเข้ากลุ่มปลอมเด้อ เจ็ดหกแปดสี่ เอาเอา เจ็ดหนึ่งหก ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยใครเห็นลิงก์ด้านล่างไหม รอเด้ออย่าไปหลงเข้ากลุ่มปลอมเด้อ อย่าไปหลงเข้ากลุ่มปลอมเด้อทั้งสองนะอ่ะ ขอกินก่อน กินก่อนได้ปะ อืม ได้ จะอยู่ อืมก็ได้อยู่นะ ได้อ่ะ ได้เลยอ่ะ อืมได้ <laughs> ทุกคนเห็นลิงก์ด้านล่างไหมเห็นไหม ใครเห็นลิงก์ด้านล่างบ้างเข้าไปลองแนวทางเจนุที่ลิงก์ด้านล่างเหรอ เจ็ดหนึ่งหกหก ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ อ่ะมาเดี๋ยวให้แคปเลขพ่อก่อนนะ เลขเจนุกเลขเจนุกอะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนพิมพ์นะ ทุกคนพิมพ์ตามนี้ พิมพ์ตามนี้นะ เลขเจ้าพ่อแปดหนึ่งสามเลขเจนุกเจ็ดสองห้า พิมพ์มา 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 เลขเจ้าพ่อเลขพ่อแปดหนึ่งสามเลขเจ๊เจ็ดสองห้าพิมพ์มา พิมพ์มา ทุกคนระวังปลอมตอนนี้คนปลอมเพจเจ๊แบบโคตรเยอะ คนปลอมเพจเจ๊แบบโคตรเยอะ พ่อเออโอเคเดี๋ยวเจ๊ปักหมุดให้นะตามนี้ จะกินอะไรก็สั่งกันเลย เดี๋ยวเทนเลี้ยงลูก
อุ้ย
ฮะ
อยากเห็น
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เลขพ่อแปดหนึ่งสามเลขเจ๊เจ็ดสองห้า